สวัสดีครับ วันนี้พามาพบกับกระบะพันแกร่งตัวแรงนะครับ ในยุค 90 เลยนะครับ คันเดียวจบทุกสเต็ปนะครับ ก็คือ นิสสัน NV QUEENCAB นะครับ ปี 2541 นะครับ เกียร์ออโต้กระจกมือหมุน เซ็นทรัลล๊อค รีโหมดกันขโมยนะครับ เป็นสีเทานะครับ มีริ้วรอย ตามกาลเวลานะครับ ไม่ได้น่าเกลียดใช้งานได้ปกตินะครับ ซึ่งดูโดยรวมก็คือสวยเลยแหละครับ ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมๆนะครับ เปลี่ยนล้อมาเป็นล้อ 15 นะครับ ก็สูงขึ้นมาอีกหน่อยสำหรับใครที่ยังไม่มีความรู้ หรือยังไม่เคยสนใจ NV นะครับ ผมก็นำเสนอแบบนี้ครับ มันสามารถเป็นรถอเนกประสงค์ได้ เอาไปใช้ในครอบครัว ไปใช้บรรทุกของเล็กๆน้อยๆ เอาไปค้าขายได้นะครับ ก็เป็นรถที่ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีความรู้หรืออยากจะเรียนรู้ก็เข้าไปที่นี่ครับ Neo Club นะครับ เขาก็มี NV อยู่นะครับ มันก็จะแยกมีอะไรต่างๆมากมายนะครับ มีช่างที่เก่งๆนะครับ ก็สามารถหาความรู้ได้เลยนะฮะ สำหรับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ เปิดมาในราคา 58,000 บาทนะครับ ราคานี้ก็น่าสนใจครับ ต่อรองเอาเองเลยนะฮะ ดูสภาพโดยรวมแล้วก็ถ้าใครมีเป้าหมายหรือกำลังมองหา คันนี้ก็น่าจะ เป็นทางเลือกได้อีกทางหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถเอาไปใช้งานเล็กๆนะครับ ใช้สำหรับครอบครัวเอาไปค้าขายก็ใส่ได้นะครับ แบบนี้ สบายๆ ก็ในราคามอเตอร์ไซค์นะครับรถกระบะอเนกประสงค์เล็กๆในราคามอเตอร์ไซค์แต่ใช้งานได้คุ้มค่า เอาไปต่อยอดนะครับ ดูด้านล่างนะครับ ปกติจะไม่มีใครถ่ายด้านล่างให้เราดูนะฮะ ล้ออะไรยังอยู่นะครับ ถ้าไม่ปกตินี่ล้ออะไรจะไม่อยู่แล้วครับ สภาพก็บางๆเดิมๆนะครับ ก็มาดูภายในนะครับ สภาพเดิมๆเป็นยังไง เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ จาก โรงงานเลยนะครับ สีแบบนี้ผมจำได้ เกียร์ออโต้นะครับ รุ่นนี้เกียร์ดีเครื่องดีนะครับ ไม่ต้องกังวล มีปัญหาช่างเก่งๆมีเยอะครับ อะไหล่หาง่าย ผมบอกเลย แล้วก็ น่าใช้ครับ นี่สภาพภายในก็ดูสะอาดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบหรือเปล่า ถ้าชอบก็ติดต่อเลยครับ เบอร์โทรผมจะให้ไว้นะครับ รถคันนี้อยู่ที่ เพชรเกษม 81 ครับ บางบอน 5 มันจะเชื่อมกันนะครับ ก็ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็เข้าไปทดลองขับนะครับ แล้วก็เจรจาต่อรองกัน อย่าลืมนะครับ ซื้อรถต้องทดลองขับก่อนนะครับ สำหรับตัวนี้ ก็ อัตราเร่งดีนะครับ ที่สำคัญก็คือราคาไม่แรงแล้วก็เอาไปใช้งานค่อนข้างจะคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ ถ้าใคร มีช่างหรือมีเพื่อนที่ไว้ใจหรือที่เขามีความรู้ก็ชวนกันไปดูได้นะครับ ผมว่า เอาไปใช้ประโยชน์สบายๆเลย อย่าลืมนะครับ รถกระบะเล็กๆในราคามอเตอร์ไซค์เครื่องออโต้นะครับมันหายากอยู่นะครับ แต่ถ้าใคร อยากรู้ว่าเขาใช้ดีหรือไม่ดีเข้าไปเช็คในคลับครับ มีข้อมูลแน่นอน ภายในก็แถวที่2ก็เด็กๆเล็กๆลูกนั่งได้ก็ใส่ของได้อยู่นะครับ ไปไหนมาไหนก็ได้สะดวกอยู่ โอเคครับสำหรับใครที่ ยังไม่เจอรถที่ถูกใจนะครับ ยังไม่ชอบก็ช่วยกดติดตามแล้วก็ ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหารถดีๆไว้มาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ ถ้าใครยังทุนไม่พร้อมก็เก็บทุนนะครับ พอจะรู้แล้วว่ารถประมาณนี้ราคามันอยู่เท่าไหร่ เก็บอีกนิดนึงแล้วค่อยหาค่อยเติม จะได้ มีรถไว้ใช้งานนะครับ คนบางคนเขาซื้อรถ ด้วยความต้องการ แต่เราจะซื้อรถด้วยความจำเป็นนะครับจำเป็นเอาไปใช้งานจำเป็นเอาไปต่อยอดไปสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ คันนี้นะครับเป็นระบบหัวฉีดนะครับ นั่นมีกล่องหัวฉีดอยู่นะครับ สี่เหลี่ยมๆ ตัวนี้ลาเบลยังอยู่นะครับ หน้าก็ยังเดิมๆอยู่นะฮะ น่าสนใจก็ โทรไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ